ฐานข้อมูล CMUL OPAC เป็นฐานข้อมูลที่ช่วยสืบค้นรายชื่อทรัพยากรสารนิเทศที่มีให้บริการของทุกห้องสมุดในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ทรัพยากรสารนิเทศที่รวบรวมประกอบไปด้วย หนังสือ สิ่งพิมพ์รัฐบาล สิ่งพิมพ์ภาคเหนือ วิทยานิพนธ์ หนังสืออ้างอิง แฟ้มข้อมูลเฉพาะเรื่อง มาตรฐานอุตสาหกรรม รายชื่อวารสาร และรายการสื่อโสตทัศนวัสดุ เป็นต้น ผู้ใช้บริการสามารถเข้าไปใช้บริการฐานข้อมูล CMUL OPAC ที่เว็บไซต์ของสำนักหอสมุด library.cmu.ac.th จากนั้นผู้ใช้บริการสามารถจะพิมพ์คำค้นที่ต้องการในช่องสืบค้น หรือเลื่อนลงมาที่แถบฐานข้อมูลและคลิกเลือกที่ปุ่ม OPAC จะปรากฏหน้าจอของฐานข้อมูล CMUL OPAC จากนั้นผู้ใช้บริการสามารถคลิกเลือกเป็นเวอร์ชันภาษาไทย ฐานข้อมูล CMUL OPAC มีช่องทางการสืบค้นที่สำคัญหลายช่องทางด้วยกัน โดยผู้ใช้บริการสามารถเลือกผู้แต่งเพื่อตรวจสอบว่ามีรายการของผู้แต่งที่ต้องการหรือไม่ เลือกช่องทางผู้แต่งหรือชื่อเรื่องกรณีที่ผู้ใช้บริการทราบชื่อผู้แต่งและชื่อเรื่องที่ต้องการสืบค้น เลือกช่องทางชื่อเรื่องเพื่อตรวจสอบว่าห้องสมุดมีรายการชื่อเรื่องที่ต้องการหรือไม่ เลือกช่องทางของชื่อวารสารเมื่อต้องการตรวจสอบรายชื่อวารสารและการจัดเก็บ เลือกช่องทางของหัวเรื่องเพื่อตรวจสอบว่าห้องสมุดมีทรัพยากรในหัวข้อที่สนใจหรือไม่ เลือกช่องทางของคำสำคัญ เมื่อใช้ทางเลือกอื่นแล้วไม่พบหัวข้อรายการทรัพยากรที่ต้องการ และสามารถเลือกช่องทางของเลขเรียกหนังสือหรือเลขมาตรฐานสากลกรณีที่ผู้ใช้บริการทราบเลขหมู่ของหนังสือเล่มนั้น นอกจากนี้ในฐานข้อมูล CMUL OPAC ผู้ใช้บริการยังสามารถสืบค้นจากหนังสือสำรองเมื่อต้องการตรวจสอบรายชื่อของหนังสือสำรองจากผู้สอนหรือจากรายชื่อของรายวิชาที่ผู้สอนได้ทำการสำรองหนังสือเล่มนั้นไว้ นอกจากนี้ผู้ใช้บริการยังสามารถเข้ามาดูรายละเอียดของอักษรย่อและสถานที่ที่ให้บริการของห้องสมุดในสังกัดสำนักหอสมุดได้ นอกจากนั้นยังสามารถดูรายละเอียดของการยืมคืนของผู้ใช้บริการได้อีกด้วย ตัวอย่างเช่น ผู้ใช้บริการต้องการค้นหาหนังสือเกี่ยวกับไบโอดีเซล ผู้ใช้บริการอาจจะเลือกช่องทางของชื่อเรื่อง โดยคลิกที่ชื่อเรื่อง จากนั้นก็พิมพ์ชื่อเรื่องที่ต้องการสืบค้น ในช่องทางของการสืบค้น จากนั้นคลิกที่ปุ่มสืบค้น ฐานข้อมูล CMUL OPAC ก็จะแสดงรายชื่อของหนังสือที่เกี่ยวข้องกับคำว่าไบโอดีเซล ผู้ใช้บริการสามารถคลิกเลือกรายการที่ต้องการ จากนั้นฐานข้อมูลจะปรากฏรายละเอียดของผู้แต่ง รายละเอียดของชื่อเรื่อง รายละเอียดของพิมพลักษณ์ รายละเอียดของครั้งที่พิมพ์ โดยผู้ใช้บริการสามารถจะดูในฐานข้อมูล CMUL OPAC ว่าหนังสือเล่มที่ผู้ใช้บริการต้องการนั้นอยู่ที่ห้องสมุดคณะไหน มีเลขหมู่หรือเลขเรียกหนังสืออะไร แล้วสถานะของหนังสือเล่มนั้นเป็นอย่างไรบ้าง
หากผู้ใช้บริการต้องการค้นหาข้อมูลต่อไปว่าผู้แต่งที่ชื่อว่าอุดม ณ น่าน มีการพิมพ์หนังสือชื่อเรื่องอะไรไว้บ้าง สามารถพิมพ์ชื่อผู้แต่งในช่องสืบค้นนี้ จากนั้นเลือกที่แถบผู้แต่งและคลิกที่ปุ่ม Search ข้อมูล จากนั้นระบบ CMUL OPAC ก็จะแสดงรายละเอียดของรายชื่อหนังสือที่คุณอุดม ณ น่านได้มีการจัดพิมพ์ไว้ หากสงสัยหรือต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้ฐานข้อมูล CMUL OPAC สามารถติดต่อบรรณารักษ์ได้ตามช่องทางนี้